EP นี้จะพาทุกคนไปสักกันที่เกาหลี ช่างสักดังมาก hot มาก follow ใน IG แบบ 300,000 กว่าคน
Let's go! Alright!
감사합니다. I love it. สวัสดีค่ะทุกคน EP นะคะอยู่กับ Nieab ที่เกาหลีนะคะ EP นี้จะพาทุกคนไปสักกัน จะบอกว่าช่างสักที่พาไปอ่ะดังมาก hot มากที่เกาหลีนะ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมี 2 เจ้าที่เนียบอยากไปคือเพกาวแทททูกับวิทนี่แทททูแต่ว่าวันเนี้ยที่จะไปอ่ะคือวิทนี่แทททูคนเนี้ยคือจะบอกว่าเป็น reference ให้กับ Nieab แล้วก็ใครหลายๆคนในการไปสักลาย minimal ด้วย แต่ว่าก่อนไปสักเดี๋ยวเราจะไปกิน brunch กันก่อนนะคะ อยากเล่าให้ฟังนิดนึง เพราะว่าชอบมีคนทักมาถามใน IG ว่าเริ่มเข้าสู่วงการการสักได้ยังไงอะไรเงี้ยเรียนป.โทที่อังกฤษเรารู้สึกว่าวุฒิภาวะเราได้แล้วเราก็ชัดเจนแล้วว่าสายอาชีพที่เราจะทำอ่ะมันไม่ได้แบบรอยสักไม่ได้กระทบหรือเดือดร้อนอะไรก็เลยเริ่มคิดที่จะไปสักแล้วมีอยู่ทริปหนึ่งที่ไปเที่ยวกับเพื่อนฝรั่งที่สเปนที่มายอร์กาใช่ปะแล้วทั้งกลุ่มฝรั่งอ่ะก็คือคุยกันว่าเฮ้ยแบบไปสักกันไปสักกันอยากสักมาก ทุกคนตกลงว่าจะไปสักก็เลยไปจากตามน้ำไปสักกับเขาครั้งแรกในชีวิตแล้วก็แบบกลัวแม่ด่ามากเพราะว่าแม่บอกตลอดว่าแบบเฮ้ยห้ามสักนะนู่นนี่นั่นแม่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ทำจ้ะอยากทำก็เลยไปสักรอยแรกที่ได้มาก็คือเป็นนี้ค่ะเป็นรูปเครื่องบินนะคะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเดินทางไปกับอังกฤษลอนดอนบ่อยมากแล้วก็ไปเที่ยวแบบเยอะมากๆชอบเดินทางก็เลยเอาเป็นลายเครื่องบินอันนั้นคือลายแรกมันสร้าง character ให้เราแล้วก็สร้างความทรงจำในการไปที่ต่างๆหลังจากนั้นก็เลยไปโดนรอยที่2มาซึ่งก็คือเป็นอันนี้ค่ะลาทิจูดอันนี้ถ้าจะเห็นใกล้ๆนะคะจะเห็นว่าเป็นลาทิจูดนะคะระหว่างลอนดอนกับกรุงเทพอันนี้คือเอามา mix กันนะส่วนลายที่3ก็คือเป็นชื่ออยู่ที่ข้อมือด้านนี้มองไม่เห็นเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เป็นชื่อว่า Nieabtrinn นะคะที่ข้อมือซึ่งลายเนี่ยจริงๆไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดนานขนาดนั้นนะคือแบบไปถึงแล้วแบบมันเลยตามเลยแล้วก็สักเป็นชื่อตัวเองเลยนะแต่ว่าไม่ชอบฟอนต์ไม่ชอบตำแหน่งแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วก็สักไปแล้วอะไรอย่างงี้ก็แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปสักมาอีกอันนึงเป็นลายหัวใจแล้วก็มีรูปโลกด้านหลังก็คือเป็นคนรักการท่องเที่ยวก็คือเป็นหัวใจกับวงเวียนแบบรูปโลกอะไรอย่างงี้ก็คืออยู่ด้านหลังนะคะเวลาใส่เสื้อเปิดหลังก็จะเห็นนะคะแล้วก็รอยล่าสุดเลยที่ไปโดนมานะคะก็คือจะอยู่ใต้ราวนมนะคะอันนี้เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะแปลว่า first love แล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีวันที่วันแรกที่เจอพี่หลุยส์คลั่งรักก็คือตอนนั้นนะอุทิศตัวเองให้ผัวแล้วซึ่งตอนที่สักอะยังไม่ได้จะแต่งงานกันยังไม่ได้จะอะไรเลยนะก็คือเป็นแฟนกันโอเคแต่เป็นว่าวันนี้รอยสักที่เราจะไปสักนะคะจะไปสักตรงไหนสักว่าอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันแต่ว่าตอนเนี้ยไปกินข้าวกันก่อนเนาะที่ร้านโอลิโกนะจะบอกว่าร้านเนี้ยจริงๆอะจองคิวยากมากเป็นร้านที่รุ่นน้องแนะนำให้มาบอกว่า local สุดๆแล้วคนเกาหลีชอบมาร้านนี้มากก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันเนี้ยจะได้กินอะไร
I'm just going something crazy.
บ้างไป
뭐든 하든 그냥 너와 함께. It's better with you, no nonsense. 추워도 더워도 상관없.
มาแล้วค่ะจานแรกที่สั่งนะคะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะคะ pesto sauce แล้วก็มีหมูแล้วก็มีซังจังนะคะ ซึ่งเป็นซอสแบบว่าซอสพริกผสมมะเขือเทศของเกาหลีนะทุกคน เขาบอกว่าจานนี้นะคะ ห้าม mix นะคะ ให้กินแยกกัน
You're like a cold in the summer. You make me warm like a fever. You're like a cold in the summer.
อร่อยนะ อร่อยมาก
I don't ever wanna
ริซอตโต้เมนูอันโด่งดังของเขานะ ริซอตโต้กิมจิทุกคน
'Cause I don't need nobody else.
อร่อยมาก อร่อยมากๆอร่อยมากๆพี่หลุยชอบเมนูไหนสุดโหวตให้อันไหน
Stay in bed with you.
อันนี้หรอโหวตอันนี้หรอเนี่ยชอบอันนี้น้อยสุดเลยเพราะว่ามันมีแซลมอนดิบเนี่ยไม่ค่อยชอบ ส่วนตัวเนี่ยบะถ้าอันดับหนึ่งอะให้อันนี้อร่อยมาก เส้นดีมาก al dente แล้วก็หมูคือนุ่มกำลังดี แล้วก็ซอสสีแดงอะกินเข้ากันคือดีมากอร่อยมาก แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะรสชาติมันกลมกล่อมกำลังดีอร่อยแบบดีมากอะควรมาค่ะ แล้วก็สั่ง3อย่างนี้เลยตามเราเอารูปให้เขาดูนะ คะ
Make you feel queasy, 'cause I'm about to get real cheesy.
I confess I'm lactose intolerant.
ดีครับอร่อย
อร่อยเนอะเนี่ยว่าเมื่อกี้คืออร่อย แล้วก็เป็นอาหารสไตล์แบบฟิวชั่นเกาหลีเหรอ คือเขามีความเอาริซอตโต้เอาพาสต้ามา adapt ให้มีความเกาหลีนะคะ ก็อร่อยสำหรับเนี่ยคืออร่อยเลยเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 68,000 วอนก็คือประมาณ1,000กว่าบาท
1,700
1,700 บาทนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย อร่อยเลย เดี๋ยวตอนนี้นะ เราจะไปหาร้านคาเฟ่กันซะหน่อย
ยังกินไหวอีกเหรอ
อากาศตอนนี้ประมาณ 15 องศา ก็มันควรจะได้กินอะไรหวานๆลงไปในคอปะเราก็ต้องแบบไปคาเฟ่ซะหน่อยสัก2ร้านก่อนที่จะไปสักกัน วันนี้หนูขอสักสัก2ลายได้ปะหนูอยากสักตรงเนี้ย ตรงนี้ได้ปะฮะ
บนหัวบนหน้าผาก
<laughs> ไหนขอดู outfit คุณหลุยหน่อย คือหลังๆอะเวลาถ่าย story พี่หลุยใช่ปะจะชอบมีแบบมนุษย์แฟนทักมาบอกว่า outfit คุณหลุยซื้อที่ไหนคะชอบมากเลยอะไรอย่างงี้
Doobie-doo-bo-um-bo-we-da-dum, ba-dum, ba-dum. Doobie-doo-bo-um, ba-dum, ba-dum,
อยากถ่ายรูปวันนี้อยากถ่ายรูปนะเพราะพี่หลุยอยากถ่ายรูปนะฝนตก
I haven't gotten used to your scent.
เป็นโอปป้าเฮ้ยร้านเขาสวยมากเลยอะทุกร้านเลยอะ
I'm certain you have had another cigarette.
มีความแบบฝรั่ง อะฝรั่งอะอันนี้ก็สวยนะ
Nothing could prepare me for your style and try romanticizing. 'Cause when it comes to you and me, I don't mind a little cheese. I love you to the moon. You're a dream come true. You're the bread to my butter, the shade to my summer. I wanna be together.
ชิมซิว่ามันอร่อยไหม เขาบอกกาแฟร้านนี้คือดี อร่อยไหม อันนี้อะไรนะ vanilla double อร่อยปะ อร่อยเลยเหรอ
มัน
มันเหรอไหนขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
I was sentimental,
โอ้โหครีมเยอะขนาดนี้
but I guess I always had the potential. I think I had a feeling from the start when you became the match to my spark. So even if you're not in the mood,
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านที่ 3 นะคะ อันนี้ชื่อว่าร้าน Standard System นะ จะบอกว่าเห็นคนลง IG ร้านเนี้ยหลายคนมากแล้วทุกคนก็คือบอกว่าอร่อยมากนะคะค่ะก็เดินไปจากร้านอาเบเกอรี่ประมาณ 15 นาทีนะคะ อยู่ละแวกเดียวกันหมดเลย ที่เนี่ยจะบอกว่าใช้ map ใช้ทุกอย่างอ่ะคือค่อนข้างลำบากหมดเลยเพราะทุกอย่างเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยทุกคนแล้วก็ในแอปนะต้องใช้เป็น Naver Map นะคะ ไม่ใช่ Google Map ถ้า Google Map อ่ะมันไม่เสถียรน่ะมันไม่มีอยู่จริงเอาง่ายๆก็คือต้องใช้ Naver Map แล้วก็ search ชื่อภาษาอังกฤษบางทีก็ไม่เจอนะคะ ต้องไป search ชื่อภาษาเกาหลีใน Google แล้วก็เอามา paste ใน Naver Map ถึงจะเจอร้านนั้นๆนะคะแล้วก็เดินตาม ซึ่งคนนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น Navigator ไป
I like Swiss.
Mozzarella?
Gouda?
ครึ้มสุดนะคะวันนี้พยากรณ์บอกว่าฝนจะตกทั้งวัน
Pepper jack?
แต่ว่าอากาศคือไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เฮ้ยเหมือนฝนเริ่มลงอีกแล้วอะ ลมต้องเข้า นี่ค่ะร้าน Standard System นะคะ
And you'd say, dance with me, 나랑 춤출래. I don't care about where or when. Pick a song that never ends.
ของเนียบนะคะ สั่งเป็น Honey Bee นะคะลาเต้เขาบอกว่าให้ sip ใช่ปะห้ามผสมกันให้ sip แล้วก็กัดรังผึ้งหนึ่งคำแล้วก็กินน้ำอีกหนึ่งคำนะคะ อันนี้เป็นเมนู signature ของที่นี่ที่ทุกคนบอกว่ามันเด็ดมากต้อง ลอง
You can't seem to find your way. Maybe all this time I've lied. Maybe I just never tried. 'Cause boy, when I'm alone with you, you make me wanna sway.
พร้อมถือเป็นชา เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งกินกาแฟไปหนึ่งแก้ว ตื่นยัง สองแก้วแล้วตื่นยัง ต้องตื่นได้แล้วนะ
กินแล้วเหมือนกาแฟ
ตื่นเถอะ ตื่นเถอะ ขอร้อง ไปค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่ฮงอิก Station นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่เราจะไปทำการสักกัน ร้านกาแฟเมื่อกี้เป็นไง ส่วนตัวเนี้ยบะเนี่ยชอบร้านอาวเบเกอรี่มากกว่านะ เมื่อกี้รู้สึกว่าไวบ์ยังไม่ได้ดีมันเงียบมากเลยอะแล้วมันก็เลยรู้สึกกดดันในการนั่งกิน แต่ว่ากาแฟก็อร่อยดี โอเคป้าเดี๋ยวตอนนี้จะไปขึ้นรถไฟนะคะ เพราะว่าถ้านั่งแท็กซี่เนี่ยรถจะติดมากแล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเลย นี่คือเนี่ยมาเกาหลีอะไม่เคยนั่งรถไฟเลยนะเว้ยเพราะว่าปกติอะมากับแม่ใช่ปะก็คือนั่งแท็กซี่ตลอด แต่ว่าคนนี้เขาเป็นสาย adventure เขาชอบนั่งรถไฟ
เกิดมาก็ไม่เคยนั่งรถเมล์เหมือนกันทั้งชีวิต
เพราะ
ยืนอย่างเดียว
너와 함께라면 좋아. We don't have time, so
โอป้าโอป้าคล่องมาก
I don't need a lot, no forget me nots, but maybe a place that's cold so you could hold me close.
บนรถไฟคนอย่างเยอะ
Somewhere that's far from home. Let's run away. Book a ticket one way. Let me.
ตอนนี้ก็คือถึงที่ฮงอิก University Station แล้วนะคะฮงแดย่านวัยรุ่น เขาบอกแถวนี้จริงๆมีหลายร้านเลยนะคะ ร้านสักก็ลองหากันดู แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาตำร้านเดียวกันก็ตามมาดูเลยจ้ะทางนะทุกคน เรานัดตอนกลางคืนเนี่ยมันก็เลยดูแบบมืดๆหลอนๆนิดนึง ดูลึกลับมากหลายซอยมาก เนี่ยดูดิ คือทางแบบถ้าเกิดว่ามาเป็นแบบแก๊งผู้หญิงอาจจะมาเช้าหน่อย จะได้ไม่น่ากลัวขนาดนี้ ถึงแล้วทุกคนตึกนี้นะคะไปะจะบอกว่าร้านแบบเล็กๆง่ายๆ แล้วก็เมื่อกี้คนสักก็ค่อนข้างน่ารัก friendly นะ ตอนนี้เขากำลังวาดลายให้อยู่ คือยังตกลงกับตัวเองไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีนะคะว่าจะสักแบบที่แขนนี้ หรือว่าแขนนี้ดีสิวัตรมีคำแนะนำไหม เอาอันไหนดี เอาอันไหน เอานี้เหรอ สักที่แขน เอาลายนี้เหรอ ให้เนียบสุดๆไปเลย
그때는 좋았었지.
ก็คือคิดไว้แล้วว่าจะสักเป็น NYNNN นะคะ ก็คือนิดยูเนียบเนยน็อตก็คือชื่อแบบครอบครัวเนียบอะไรอย่างงี้ แล้วก็ล่าสุดก็เลยได้ไอเดียมาว่า เฮ้ย อยากมีชื่อพี่หลุยด้วยอะไรอย่างงี้ ยังคลั่งรักอยู่หรือเปล่า ก็เลยเพิ่ม apostrophe ใช่ป่ะ แล้วก็ L คือพี่หลุยจะคบหนูไปตลอดชีวิตใช่ป่ะ ฮะ หน้าดิ ฮะ
แน่นอน
ทำไมยิ้มเปื่อนๆนะ ถ้ามีแฟนใหม่ก็คือต้องหาแฟนที่ชื่อ L ไม่ โอเค วันนี้ก็เลยเป็น NYNN แล้วก็มี L ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนแบบนั่งอยู่ว่างๆ ก็เลย เอ้ย อยากสักตรงนี้อีกอันหนึ่งอะไรอย่างงี้ ก็เลยให้เขาวาดเป็นแบบ shooting star อันหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบ rainbow นะคะ อยู่ที่แขนตรงนี้ เขากำลังวาดให้อยู่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ทุกครั้งที่แบบมาสักอะเนี่ยจะแบบตื่นเต้นมากเว้ย แบบจุดปวดท้องปวดหัวหมดเลย เพราะรู้สึกว่าแบบรอยสักอะมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นอะไรที่เราคิดอะควรคิดให้มันถี่ถ้วน เพราะว่ามันก็อยู่กับเราตลอดแล้วเนอะ ถ้าจะเลเซอร์ออกก็คือเจ็บ แล้วก็อาจจะเป็นแผลด้วยอะไรก็โอเค อันนี้ก็คือลายที่เราแบบคิดมาแล้ว แล้วก็อยากทำจริงๆนะคะ อันนี้คือลายที่2นะคะ ระหว่างอันบนกับอันล่าง เอาอันไหนดี อันไหนดี อันไหนดี อันไหนดีอ่ะ น่ารักทั้งสองอันเลย หลังจากที่เขาวาดลายเสร็จเขาก็จะวาดเป็นขนาดให้เราดูนะคะ ว่าอยากได้ไซส์ไหน เมื่อกี้เนี่ยเลือกเป็นไซส์นี้ไปนะคะสำหรับอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็น Shooting Star เมื่อกี้ตอนแรกสุดอะคือชอบไซส์นี้ แต่ว่าเขา recommend ไซส์นี้ เพราะว่าจะได้เข้ากับแบบข้อมือแล้วก็นาฬิกามากกว่านะคะ
High on the feeling, high on the feeling above.
Up on the feeling, up on the feeling of love. Shake it, shake it and move. Shake it, shake it and move. Shake it, shake it and move. Get it, get it and move. Get it, get it and move.
มาดูกันนะครับ หลังจากผ่านไป 15 นาที อ้าว สรุปเป็นลายโดเรมอนเหรอ เสร็จแล้วนะครับ อันแรก อันนี้กำลังจะเริ่ม อันที่สอง
I got it, I got it, I got that thing. Ooh, you got me feeling good, feeling, feeling good.
200 นะคะ ไม่เจ็บเลยเนี่ยรู้สึกว่าเข็มที่เนี่ยมันเล็กกว่าที่ไทยนะคะ แล้วก็ช่างมือเบามาก ก็สีสวยมากชอบมาก นี่คือการสักสีครั้งแรกในชีวิตนะ ให้ดูใกล้ๆ คือสีแบบสวยมาก น่ารักมาก สีสดมากนะคะ ชอบมากๆ Thank you so much for today.
Oh, thank you.
감사합니다.
감사합니 다.
I love it. <laughs> Thank you. เมื่อกี้คือโดนไปเท่าไหร่นะ 250,000 วอน
250,000 วอนประมาณ 6,700
6,700 นะคะ ราคาก็แรงใช้ได้เลยนะ ถ้าเทียบกับไทยก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าเนี่ยว่าลายเส้นน่ะสวยมาก เส้นเล็กมาก แล้วก็สีสวยมาก โอเค เอาเป็นว่า recommend นะคะ ลืมบอกไปสำหรับใครที่อยากจะจองมาสักนะคะ ก็ทักไปใน DM ได้เลยนะ คุยกับเขาในนั้นได้เลย เขาภาษาอังกฤษเวลามาเจอแล้วอะคุยไม่ค่อยไม่รู้เรื่องเลยดีกว่า ก็คือดูรูปเอาแล้วก็แบบอธิบายผ่านรูป
ไม่ถึง
แล้วก็ช่างน่ารักมาก แล้วก็วาดลายให้เลือกหลายลายเลยไปตามกันได้นะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินร้านปิ้งย่างที่เล็งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งเป็นร้านที่ยับอะเคยกินเมื่อนานมาแล้วแล้วอร่อยแบบมากๆๆๆๆๆอร่อยที่สุดในเกาหลีอะสำหรับเนียบนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันใช้เวลาเดินไปประมาณ 15 นาทีเนาะเข้าไปในย่างฮงแดแล้วตอนนี้ก็คือฝนตกแบบถล่มทลายไปเลยจ้ะ
Try to catch my breath when you walk in the room, losing my
แล้วอันนี้นะคะเป็นแก้มหมูนะ อร่อยมากๆ แก้มหมูร้านนี้คือที่สุดแล้วนี่คนปิ้งหมู
mind, but I'm playing it cool. Tugging on my heartstrings just like you do, just like you do.
Darling, you're the someone I've been looking for. And I can't get enough, you're all I want and more. Yeah, maybe this is something that we can't ignore.
หน้าแดงมากทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้ขอจบคลิปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าจะไปชนกันต่อแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะ ที่ชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยจะดีมากๆนะคะ รับรองว่าคลิปนี้ยังมีอีกหลายคลิปให้ได้ดูกันสนุกแน่นอนแล้วก็คอนเทนต์แน่นๆ ปังๆ จุกๆเลยนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย